สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำฟองดูช็อกโกแลตกันนะคะ อันนี้ก็เปิดฝาแกะซองช็อกโกแลต บีบลงถาดซองช็อกโกแลตอันไหนอะ
อืม
ดูแลอันนี้ครับ
อันนี้ เอออันนี้น่าจะช็อกโกแลตนะ
อันนี้คือ
บีบลงถาดนี้
โอ้ย
อ่าใช่อันแรกเขาให้บีบลงถาดก่อนใช่ไหม
อันนี้ คือคุกกี้
อ่าใช่
เดี๋ยวอันนี้คือผ้าเช็ดโอ้ยผ้าอนามัย
นี่ ป้าฉีกเลยนะ
ผ้าอนามัย
อันนี้คือ
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหมเขาให้ฉีกก่อนใช่ไหม
ผ้าอนามัย
ฉีกลงถาด ไม่ใช่
ผ้าเช็ดนะ
ไม่มันเป็นร้อนๆนะลูก เดี๋ยวเราเทน้ำใส่แล้วมันจะเป็น
แบบที่ทำความร้อน
ตรงนี้เหมือนผ้าปิดปากเลย
ร้อนใช่ นี่นะคะทุกคนเราก็บีบช็อกโกแลตลงไป ในภาชนะของเขา
ที่เตรียมไว้
ที่เตรียมที่มีมาอยู่ในกล่องนะคะ
เยี่ยมเลย
บอกให้หมดเลยเพราะว่าเราจะได้กินแล้วกินช็อกโกแลตเยอะๆ
ใช่แล้วเราก็จะแบ่ง
เพราะอันนี้เอาไปทำฟองดูเลย
ใช่ใช่ น่าจะได้แล้วแหละเนาะ ขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะ
ขั้นตอนต่อไป
นี่
ให้
เอาน้ำร้อนเท
วางถุงความร้อนไว้ที่ก้นถ้วยจากนั้นเติมน้ำให้พอดีกับขอบด้านล่าง
แกะซองเลยลูกแกะไม่
ไม่หมด
เดี๋ยวเราก็เอาน้ำมาดับเพลิงเนาะ
รู้สึกถึงความร้อนที่กำลังระอุ
เออ ยังยัง อ๋อเราต้องเอาน้ำมาใส่ด้วยนะ
แล้วก็ใส่ไว้ที่ก้นถ้วยแล้วก็
แต่มีคน
ใส่ก้น
เอา
นึงเขา
ถ้วย
น้ำ
ทำแบบไม่ดีเขาทำแบบอันตรายด้วย
เขาให้
ให้เทพอดีกับ ตรงแบบ
เราใส่ไปครึ่งหนึ่งแล้วกันมันมีขอบไหมอ๋อป้าเห็นแล้วตรงนี้คือขอบนี้ป่ะ
ขอบด้านล่าง ขอบด้านล่างตรงนี้
อย่าไปเอาน้ำร้อนก่อน
ตรงไหนที่ไม่ต้องเอาน้ำเอาน้ำธรรมดาใช่ไหมเขาบอกให้น้ำธรรมดาป่ะ
น้ำธรรมดา
เนาะอันนี้ดูจังหวะตอนที่ มันจะฟูนะลูกระวังเพราะมันคือแผ่นร้อน
แล้วก็
เราใส่แค่นี้ก่อนไหม พอใส่แล้วทำยังไงต่อ
อุ้ยมันมีฟองขึ้นมาแล้วอะ
เฮ้ยเดือดแล้ว
แล้วเขาบอกให้แบบ
ยัง แล้วทำอะไรต่อ
นำถาดช็อกโกแลตมาวางในถ้วยแล้วปิดฝารอประมาณ10
อ่า
นาที
ใช่นี่เห็นไหม
นี่ไง
มันจะร้อนนะลูก เพราะว่าแม่ต้องใส่น้ำอีกแน่เลย
ถ้าเอาไปจับ ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว ถ้าเอามือไปจับ
ต้องให้มันปิดมิดอันนี้เลย
ไม่ได้นะห้ามมันจะร้อนมาก
ใช่
เพราะมันเป็นแผ่นแบบเหมือนแผ่นความร้อนอ่ะ
ได้ยินเสียงแล้วอะ
ใช่
แล้วเราก็เอาอันนี้
เฮ้ยน้ำมันก่อน
โอ้โหมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย
ASMR
ใช
มีควันอ่ะ
่
โอ้ควันมาแล้วควันมาแล้วแล้วก็ปิด
แต่ยังไงอ่ะมันร้อนอ่ะ
ให้เขาให้ปิดฝาใช่ปะ
ไว้ 10 นาที
แล้วใช่ไหม
เหม็นมากเลยดูแป๊บเดียวมันร้อนเลยอ่ะ
อืม
มัน
จะจับเวลา 10 นาทีนะคะ
ยังเขาให้เทไหมลูกหรือว่า
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย
เพื่อให้ช็อกโกแลตละลาย
A few moments later.
ตอนนี้ก็ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ตอนนี้ร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนมาก ว้าว ละลายแล้วอะ
ละลายไหม มันต้องร้อนกว่านี้นะ
นี่ ตอนนี้ครบ 10 นาทีแล้ว ก็จะมาแกะท็อปปิ้งกันนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย คนเลยนะคะ คนเลย คนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็กินได้เลยนะคะ กินกันนะคะ
แล้วตั้ง เอากิน อย่าลืมดูรสโยเกิร์ตนะ
นี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย